เจอกันเกมล่าสุดเมื่อเดือนมีนาคมนะครับมีนาคมปี 2000ปีนี้แหละครับเล่นกันที่บ้านคอนซาโดเล่ด้วยนะครับในเกมเจลีกนะครับแล้วก็คอนซาโดเล่เนี่ยเปิดบ้านแพ้อุระวะมา0-1นะครับ ชนะมา3เกมติดครับเกมล่าสุดที่เจอกันที่บ้านของอุระวะเรด เมื่อปีที่แล้วครับเดือนเมษายน อุระวะเรดก็เอาชนะคอนซาโดเล่ไปได้นะครับ4-1เลยนะครับ Head to Head 3เกมหลัง มันบอกเราว่าอุระวะเนี่ยดีกว่านะครับในการเจอกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับทีนี้มาดูผลงานในบ้านของอุระวะครับ ในเกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้โชนันเบลมาเล่นะครับ2-3มีเกมชนะจูบิโลอิวาตะนะครับ3-0แล้วก็เสมอคาชิมะแอนเลอร์ 2-2 เสมอวิสเซลโกเบนะครับ1-1ก็ถือว่ามาตรฐานเกมในบ้านของอุระวะเนี่ยก็ยังไม่ได้ถือว่าโดดเด่นอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่า5เกมเนี่ยชนะเกมเดียว ส่วน คอนซาโดเล่ซัปโปโรครับออกไปเล่นนอกบ้านเนี่ยแพ้มา6เกมติด แพ้อย่างเดียวเลยนะครับเกมเยือนเนี่ย6เกมติดเลยเกมล่าสุดก็ไปแพ้แอนเลอร์นะครับ2-0ไปแพ้โตเกียว 1-0 ไปแพ้แซงก้า 2-0 ไปแพ้โตเกียววอดี้ 5-3 คู่นี้ก็ เทียบกันในผลงานแล้วเนี่ย แม้ว่าเจ้าบ้านเนี่ยยัง มีเกมชนะที่ค่อนข้างน้อยครับแต่ว่าในส่วนของสถิติการเจอกัน3เกมหลังก็เป็นอุระวะเนี่ยที่เอาชนะได้ทั้งหมดแล้วก็ผลงานเกมเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรเองเนี่ยก็ดูแล้วมันลุ้นไม่ขึ้นจริงๆจะไปเชียร์เนี่ยเราจะใช้เหตุผลแบบไหนเนี่ยที่จะไปอยู่ทางฝั่งของคอนซาโดเล่ซัปโปโรเนี่ยคือมันไม่มีเลยนะครับไม่มีเหตุผลเลยดังนั้นเนี่ยคู่นี้ผมว่าเจ้าบ้านครับ อุระวะเรดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่สามารถไปเชียร์ได้แล้วก็ทั้ง2ทีมเนี่ยเป็นทีมฟุตบอลที่ มีค่าเฉลี่ยสถิติการทำประตูเนี่ยค่อนข้างดีทั้งคู่เลยผมว่า น่าจะมีอย่างน้อย1ประตูครับ